กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต็นท์ทัดยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมอลันนะฮะอยู่กับพี่ชายผมครับ
คิวครับผม
ก็วันนี้เรามีรถหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ ซึ่งเป็นรถ ECO Car สายประหยัดแรงเหมาะแก่การใช้ในเมืองนะครับและถ้าเกิดจะเป็นคันไหนนั้นเราไปดูกันเลยครับ ไป โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือรถ Honda City ปี 2016 นะครับ ตอนนี้เราเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่คิว
399,000 บาทเองเท่านั้นนะครับผม
ก็เดี๋ยวรายละเอียดโดยรวมเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยว่าอย่างรถมือตัวนี้มันเป็นรถ City V Plus นะครับ ซึ่งเป็นตัวรองท็อป ของแต่งจะได้เป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะให้พี่คิวแนะนำกันเลยครับ
มาเลยครับผม
ตามมาครับ
ตามผมมาเลย โอเคเรามาเริ่มกันที่ล้อก่อนนะครับล้อคันนี้จะได้เป็นยางแม็กซิมัมนะครับยางปี 2020 195 55 ขอบ 15 นะครับผมส่วนตัวแม็กเนี่ยจะได้เป็นสีนี้นะเขาเรียกว่าสีอะไรนะคุณอรัน
เป็นสีทองไหมครับผม
เป็นทรงเลนะก้านตรงนี่น็อตแดงอันนี้เราซื้อเปลี่ยนเองนะเปลี่ยนทั้งแม็กเปลี่ยนทั้งยางยางใหม่ยางอะไรเรียบร้อยเลยนะโอเคเรามาดูกันต่อส่วนตัวจับประตูเนี่ยเป็นตัวโครเมียมครับผมเป็นตัวนี้จะได้เป็นตัวท็อปกับตัวรองท็อปที่จะมีนะ ทุกคนลองไปดูกันได้เดี๋ยวผม insert ภาพไปดู เห็นแล้วโอเคกลับมา เห็นแล้วกันใช่ไหมครับผมเอาผมมาเรามาดูกันข้างบนกันหน่อยแล้วกัน ตัวเนี้ยจะเป็นตัววิทยุเสาวิทยุเป็นครีบฉลามตัวนี้จะได้เป็นตัวของอะไรมั่งนะ
จะเป็นตัวแค่รุ่นรองท็อปกับรุ่นท็อปนะครับ ซึ่งครีบฉลามเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นดู
ใช่
สวยเท่โดดเด่นมากขึ้นนะฮะ
ถ้าคุณไม่เห็นภาพเราขึ้นให้ดู เห็นแล้วใช่ไหมครับผมกลับมา โอเค เอาทีไหมเอาทีไหม เห็นแล้วนะกลับมาโอเค เฮ้ยเรามาดูข้างหลัง City เนี่ยกว้างนะมีเติม E85 ได้นะนี่เห็นไหม ไอ้เนี่ยสติ๊กเกอร์เขาติดมาโอเค เรามาดูส่วนของกล้องมองหลังกันก่อนดีกว่า อันนี้ก้มดูนะครับนี่กล้องมองหลังติดรถยนต์เลยนะนี่มากับรถเราไม่ได้ติดเพิ่มนะนี่แล้วก็จะมีปุ่มเปิดท้ายตรงนี้ข้างๆกล้องได้เลย นี่ เปิดมากว้างขวางนะใส่ถุงกงถุงก๊อฟได้เลยนะผมก็ใส่อยู่ ข้างในนี้ก็จะมี ยางอะไหล่ให้พร้อมแม่แรงมีทุกอย่างครับผม นี่เราลองดู โอเคครับสำหรับภายนอกก็น่าจะมีคร่าวๆประมาณนี้โอเคครับผมทีนี้เรามูฟไปดูของหน้ารถตัวห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าครับผมไป
ไปครับตอนนี้เราก็ได้ move มาอยู่ที่หน้าห้องเครื่องกันแล้วนะฮะรถคันนี้เป็นเครื่อง 1.5 ลิตร 117 แรงม้านะครับ รถคันนี้เนี่ยวิ่งมาแล้ว
ใช่ครับผม
12,000 กิโลนะพี่คิว
102,000 กิโลนะครับผม
102,000 กิโลนะครับ โอ้ผิดไปนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดก่อนแบบให้ดูคร่าวๆว่าเครื่องสวยเนี้ยบขนาดนี้ก็ต้องแน่นอนว่าไม่เคยชนหนัก ไม่เคยตัด ไม่เคยต่อรถไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะครับ
เรารับประกันด้วยเกียรติของลูกเสือครับผม
หน้า3 นิ้วไป โอเค
โอเคเลยเรามาดูกันต่อเรื่องการแต้มสีของรถทางนี้ครับผม นี่การแต้มสีของโรงงานทางนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยอะแยะมากมาย มันเป็นการแต้มสีของโรงงานที่มาเพื่อว่าคันนี้รถเดิมเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมเราไม่เคยชนดูทางตะเข็บนี้ก็ได้ นี่มีอยู่สติกเกอร์จากโรงงาน ตรงนี้นะเห็นไหม
สติกเกอร์อยู่ครบนะครับดูฝั่งนี้อีกหนึ่งจุดนะฮะ
สติกเกอร์ตรงนู้นนี่ ครับผม คันนี้เดิมๆนะ เดิมหมดคันนี้
ถ่ายเครื่อง
นี่ดูตะเข็บได้ดูได้
ริ้วรอยพวกขีดข่วน จะพูดว่าไม่มีเลยมันก็คงจะไม่ใช่เพราะรถมันถูกวิ่งมาแล้วแต่
ใช่ ใช่ แต่ว่ามัน
มันไม่ใช่การขีดข่วนหนักดีกว่าเนอะพี่คิว
ใช่ใช่เราพูดอย่างนี้ดีกว่ามัน
ใช่
จะเนี้ยบเลยมันเป็นไปได้ยากนะครับผมเพราะของเราเป็นรถมือสอง
ใช่มันไม่ใช่รถศูนย์นะฮะถูกต้อง
ถูกไหม โอเค
โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ผมได้ขึ้นมาอยู่บนรถคันนี้แล้วนะครับซึ่ง interior ข้างในเนี่ยต้องบอกว่าล้ำมากแล้วก็ส่วนเบาะที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยจะเป็นเบาะ
เบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าสีเบจ
โอเคครับเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอย่างแรกที่เราเห็นก่อนเลยคือพวงมาลัยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะครับแล้วก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถบวกเสียงลดเสียง ปรับอะไรต่างๆผ่านทางพวงมาลัยได้เลยนะครับส่วนคันนี้ก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือสามารถรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะฮะเรา move ไปดูที่ส่วนของแอร์กันสักเล็กน้อยครับ ในส่วนของแอร์ตัวนี้ก็คือจะเป็น touch screen ทั้งหมดเลยซึ่งถ้าเกิดเป็นรุ่น Start หรือรุ่นเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นหมุนๆไม่เป็นฟังก์ชันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูสักเล็กน้อยอันนี้ปิดเปิดนะครับ อันนี้ปรับพวกอุณหภูมิอากาศข้างในนะฮะสามารถ touch screen ได้หมดเลย โอเคครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเราจะเห็นหน้าจอขนาด7นิ้วเป็นหน้าจอสีใช่ไหมครับพี่คิว
ใช่ครับผมเป็นหน้าจอ LED ระบบทัชสกรีนทุกอย่างนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ ก็คือ ตรงส่วนนี้จะมีพวกปิดเปิดเดี๋ยวผมลองกดปิดเปิดให้ดู นี่นะครับมีปุ่ม Home สามารถปรับเป็นมัลติมีเดียโทรศัพท์ HDMI Bluetooth การตั้งค่านะครับมีบวกเสียงลดเสียงอย่างที่ทุกคนเห็นกัน ปิดเสียงแล้วก็ถ้าเกิดอยากไปในหน้าอื่นที่เป็นหน้าโปรแกรมให้เลือกมากกว่านี้นะครับ คุณสามารถกดได้ที่ SRC ทีนี้ก็จะขึ้นมาหมดเลยเป็น FM AM USB Audio Bluetooth HDMI iPod ปิดเสียงครับ โอเคนะครับสำหรับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับไอตัวชุดหน้าจอชุดนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ move ลงมาข้างล่างกันสักเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งข้างล่างเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นก็จะมีเป็น power outlet ก็คือเป็นหัวจุดบุหรี่นะครับ มี HDMI สามารถที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยนำหนังจากโทรศัพท์ มาดูต่อเข้าเชื่อมต่อดูได้เลย รูสุดท้ายนะครับ ทางด้านขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นรูของ USB นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จกล้องหรือชาร์จอะไรอย่างงี้ข้างในรถได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันอีกเล็กน้อย
โอเคแล้วที่เราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Honda City ตัว V พัทปี 2016 ตัวนี้ เปิดราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ใครสนใจจับจองเป็นเจ้าของเนี่ย สามารถกดดูที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เราใส่ Facebook ใส่เบอร์โทรลงไปให้หมดเลยนะครับผม
โอเคนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วถ้าเกิด
อย่าลืมกดกระดิ่ง See First ด้วยนะครับผม
อย่าลืมกดกระดิ่ง See First กันด้วยนะฮะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูรถคันไหนในเต็นท์อีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูสำหรับคลิปนี้พวกผมสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ